สมัยหนึ่ง ที่พระอาจารย์เริ่มเจอธรรมะของพระคุณหลวงพ่อก็หยุด ที่จะรับทราบหรือฟังธรรมะ อย่างอื่นก่อน ตั้งใจปฏิบัติตามแนวทางเดียวหนึ่งไม่มีสองมีหลวงพ่อเป็นหัวใจ ก็มีคนบอกว่าพระอาจารย์เป็นคนไม่เปิดใจทำไมไม่ฟังธรรมะที่อื่นบ้าง นะเพราะธรรมะก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นก็บอกว่าเป็นเรื่องดีทั้งนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นยกไว้เหนือหัวทุกองค์ทุกรูปเลย แต่ว่าขอเลือกเดินตามพ่อของเราเป็นดวงใจก่อน นะไม่ใช่ไม่ไม่เปิดใจแต่ไม่ไว้ใจตัวเอง ก็ยังมีคนถามว่าไม่ไว้ใจด้วยเรื่องอะไร ตอนระหว่างที่ฟังอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอกโยมแต่เวลาที่เราปฏิบัติไปแล้วจิตมันนิ่งสงบลงไปอ่ะ มันจะเหมือนกับเราไปยืนอยู่ทางสี่แยก นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งบอกให้เดินตรงไป อีกองค์หนึ่งบอกให้เลี้ยวซ้าย อีกองค์หนึ่งบอกให้เลี้ยวขวา และอีกองค์หนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนอยู่กับที่พิจารณามีสติลูกมีสติ นะ แล้วเราอ่ะ เป็นผู้ไม่รู้อ่ะจะไปทางไหน จะทำยังไงดี จะซ้ายก็รักมากจะขวาก็เริ่มจะชอบไอ้ตรงไปข้างหน้าก็ศรัทธาเหลือเกินไอ้ยืนอยู่ตรงนี้ก็ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเราจะไปทางไหนก็คือเป็นการที่ไม่ได้อะไรเลย แถมถอยหลังซะด้วยซ้ำไปแล้วก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าเราจะไปทางไหนแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้แล้วก็มีคนเดินทางมาถามว่า ทำไมไม่ก้าวหน้าสักทีคะเขาถาม แล้วพระอาจารย์ควรจะต้องตอบยังไง ใช่ไหมโยม ท่านพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเรามีพ่อเดียวถ้าพ่อเราบอกว่าตรงไปลูกตรง เลี้ยวซ้ายลูกซ้ายเลี้ยวขวาลูกขวาเราจะมีสงสัยไหมโยม วิจิกิจฉาไม่มีความลังเลมันหายไป แล้วเราก็จะเดินสู่เส้นชัยได้อย่างสมบูรณ์แล้วถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย โยมจะอ่านอีกสักกี่เล่ม โยมจะฟังอีกสักกี่ตอน นะโยมก็ไม่ต้องสะทกสะท้านใจอะไรเลยเหมือนโยมเคยเดินทางไปเชียงใหม่แล้วสักครั้งหนึ่งด้วยตัวเราเองขับรถไป ทีนี้จะมีคนอีกสักสิบคนมาอธิบายเส้นทางเท่าไหร่ก็ตามพระอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าโยมก็ไปถูกทางอยู่ดี แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่เคยไปเลยเชียงใหม่เนี่ย ใช่ไหมเนาะโยมอูเนาะโยมอูก็มาอธิบายนะเออก็มาอธิบายโยมเอกก็อธิบายนะฝากไป นะโยมครูแก้วก็อธิบายไป นะ ไม่เคยไป ไม่รู้ นะไปถึงสี่แยกก็ไม่รู้เขาบอกคนละเส้นสองเส้นนะจอดพักแล้วกัน แต่ถ้าเราฟังสักคนเดียวเราไปถึงเนาะนี่หลักการมันมีอย่างนี้นะโยมนะท่านทุกคนนะก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราถ้ามีโอกาสก็มาฝึกพุทธนิมิตนะเป็นวิชาพิเศษจริงๆนะที่ทำให้โลกก็ก้าวหน้าธรรมก็ก้าวหน้าไม่จะตกไปอยู่ในที่ระกำลำบากตรงไหนจะร่มเย็นเป็นสุขทั้งหมด จะเดือดร้อนอะไรก็น้อยเพราะเขา จะเป็นโรคร้ายก็รักษาได้หากวิบากกรรมหนักจริงๆก็จะเป็นเมื่อถึงอายุไข